ให้ดูรอบๆคัน รถพร้อมใช้งาน สภาพภายนอกตามการใช้งานครับ นี่รถเครื่องฟิตใหม่ เบ้ากุญแจเบิกใหม่ ปั๊มล่างเบิกใหม่ รถขับใช้งานได้เลย ใครที่หารถใช้งานราคาไม่แพง สนใจก็ทักมาได้ครับ สภาพภายนอกก็จะประมาณนี้ครับผม สตาร์ทติดง่าย คันนี้เป็น 115i หัวฉีดครับผม เบรกหน้าเบรกหลังใช้งานได้ ไฟเลี้ยวแต่ไฟหน้าใช้งานได้ปกติครับผม ซื้อไปใช้งานได้เลย ราคาไม่แพง ใครที่หารถใช้งานอยู่ สนใจทักมาได้ครับ ไม่ต้องไปผ่อนให้ลำบาก สมัยนี้เงินทองหายากครับผม ซื้อรถมือสองใช้ เดี๋ยวมาฟังเสียงกัน สตาร์ทติดง่ายครับ ก็จะประมาณนี้ ไม่ดังไม่ควัน